บูชา ซึ่งพญานาคเป็นการขอฝนค่ะ
ครับสำหรับคุ้มคำผือหมู่สิบสี่นะครับโดยนำโดยท่านธวัชชัยภูลสวัสดิ์นะครับท่านกุศลบุตรทองท่านสันติคำทองพร้อมที่ปรึกษาท่านสทเพ็ญจักรภูลสวัสดิ์นะครับ ผู้ถือป้ายนะครับนางสาวชนทิชามีชัยนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับน้องเจมส์น้องส้มนะครับ พันพุ่มเงินพุ่มทองน้องเฟรมน้องชนสุดานะครับคำขวัญอำเภอน้องมินน้องไก่น้องต้อย พญาแถนนายประกาศสิทธิ์ชื่นตาน้องบอลน้องแช่มนะครับเป็นองครักษ์ท่ารำพร้อมด้วยพิธีบวงสรวงพญาแถนเพื่อขอฝนนะครับ ผู้ฝึกสอนอาจารย์จินดารัตน์ที่มาชัยนะครับลำดับต่อไปขอเชิญชมครับ
พี่น้องเอ๋ย ได้ยินเสียงพิณแคนห่าว เสียงกองยาวมาดังตื้ม เฮาบ่ลืมหีดเข่าพ้องเข่าแต่เก่าหลัง ร่วมพลังกันเข่ากะถึงคราวเอาบุญใหญ่ แห่บังไฟแต่งเอกบูชาท่านผู้อยู่บน พระยาแถนโปรยฝนฝ่า ให้ชาวนาได้ไถหวาน สุขสำราญทั่วนา เทิงลุงป่าผู้สุคน ชาวไส้มูลหมู่สิบสี่เฮานี่
ขอทางไหนครับ
แสนยินดีมีบุญใหญ่เทิงเหล่าไหไก่ตุ่ม
ทางนี้เนาะ
สมหวานตั้งแต่งถวาย ขอบวงสรวงต่อท่าน องค์เทวันผู้เป็นใหญ่ จุดบังไฟขึ้นสู่ฟ้า จุดบังไฟขึ้นสู่ฟ้าสาธุต้องกับพองกันพี่น้องเอ้ย ยกสิบนิ้วยอขึ้นเหนือเสียน แทนถูกเทียนอัญชุลีพระไตรแก้ว วันท่าแล้วอภิวาทลงตาม กราบงามงามคุณครูบาทุกท่าน ก้มหัวพานขอแม่ธรณี อย่าได้มี สิ่งใดขัดข้อง ให้ลองของทั้งป้อนทางรำ หมู่สิบสี่เฮาน้ำป้อนลำทั่วนา โอ เฮาโอ ผู้เสิงเฮาโอ โอมพุทโธ นะโมเป็นเขา หลานสิเว้าก่อนตายยายก่อน ตามคำสอนโบราณว่าไว้ บังไฟใหญ่จุดยืนถวยแทน บังไฟแสนถวยองค์เทพไทย